ไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกเขามาซักผ้าเขารับจ้างซักผ้าเขาก็มาอาศัยซักที่นี่แล้วก็ขึ้นไปตากข้างบนใช่ไหม
อืม
อะไรตอน เพราะว่าไอ้คนที่ถูกยิงอ่ะเขายืนอยู่ตรงนี้เขากำลังซักผ้า แล้วก็นั่นพอยายได้ยินเสียงเขาเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอคะ
ครับ ว่าไงลูก
อ๋อไม่ นักข่าวเขากำลังมา ต้องเอาให้แน่นอน แล้วเดี๋ยวเรา ไอ้แต่ศาลาน่ะเราจองไว้ไม่เป็นไร
ทะเลาะเรื่องอะไรนะพี่ ยังมายังไงนะ
ก็เข้ามาเฉยๆจะมาคุยแต่คุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม ตอนนั้นแฟนพี่เขามาทำอะไรครับตรงนี้
แฟนเก่าอะเหรอ
ครับ
เขาเอาเงินมาให้แม่
เอาเงินมาให้แม่ แม่พี่ใช่ไหมครับแล้วตอนนั้นแฟนใหม่พี่มาทำอะไรครับพี่
มาจ่ายมาเอาเงินอ๋อแฟนใหม่อะเหรออยู่ในห้อง
ครับ อยู่ในห้องก็คืออยู่นี่อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่เรามาซักผ้ากัน
ลงมาซักผ้ากันแล้วเขาจะเอาเงินมาให้คุณแม่ พี่ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เลยมาเจอกันใช่ไหมครับก่อนหน้านี้เขาเลยทะเลาะอะไรกันไหมครับ
เพราะว่าเจอกันก็แค่เถียงกันเฉยๆแต่ว่า
อืม
คนใหม่ไม่ได้ตอบโต้อะไร
อ๋อครับก็เคยทะเลาะกันแต่ไม่เคยตอบโต้อะไรกัน แล้วก็เคยมีขู่อะไรพี่ไหมครับหรือว่าขู่แฟนเก่าพี่ไหมเอ้ยแฟนใหม่พี่ไหมครับ
ก็เคยบอกว่าจะยิงให้ตายทั้งคู่
อ๋อเคยขู่มาก่อนหน้านี้แล้วแล้วมีการแจ้งความไหมครับพี่
ไม่เพราะว่าไม่ได้คิดว่าเขาจะทำเขาไม่ใช่คนแบบนั้น
อืมแต่เมื่อวานเขาได้ตั้งใจจะมาไหมครับพี่หรือว่าบังเอิญมาเจอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อพี่ก็อยู่ที่นี่นอนอยู่ในห้องเหมือนกัน
ใช่มาซักผ้า
ลงมาซักผ้ากันแต่แฟนพี่อยู่ข้างในนี้
ใช่
ก่อนที่เขาทะเลาะมาเจอกันนี่เขาทะเลาะกันไหมครับวันนั้นวันที่เกิดเหตุเมื่อวานเนี่ยได้มีปากเสียงอะไรกันไหม
ไม่เขาบอกว่าจะมาคุยดี
อ๋อมาขอคืนดีพี่ไหมหรือว่ายังไง
ๆจะมาคุยกับผู้ชายว่ารั
รัก พี่ไหม
กเมียไหมอะไรเงี้ย
อืม แล้วทางนั้นเขาตอบว่าไงครับ
เขาก็บอกว่ารัก
ครับ
เขาก็ถามว่ามึงจะมาหลอกเมียกูหรือเปล่า
อ๋อประมาณนั้น แล้วมีปากเสียงอะไรกันไหมครับ
ไม่ได้มีอะไรก็พอดี คนใหม่เขาบอกว่าเออพี่ยังอารมณ์ร้อนอยู่เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
อ๋อ แล้วก็
ก็เลยลุกหนีมาตรงเนี้ย
ครับ จากนั้นก็เลยยิงเลย
ใช่
ไม่ได้ถามอะไรเลย เขาพกปืนมาด้วยเลยใช่ไหมครับ อืมครับ
ไม่รู้ว่าเขามีปืน
แล้วพี่ได้มีลูกกับคนใหม่ไหมครับ
ไม่มีเพราะเราเพิ่งอยู่ด้วยกัน
อ๋อ คบกันมากี่เดือนแล้วครับพี่
2 เดือน
ประมาณ2 เดือนใช่ไหมอืมครับแล้วทางงานศพอะครับพี่ไม่ได้จัดที่ไหนอะไรเงี้ย
ก็ไปจัดเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรับศพ
อ๋อ ครับ